แวะดูแวะชมก่อนได้นะคะ เสื้อผ้าสวยๆค่ะ มาซื้อเสื้อเหรอคะ
ไม่ได้มาซื้อ แต่จะมาติดปีกให้
ติดปีกร้านคุณด้วย True Smart Merchant
นี่ใช่ร้านน้องโบติดปีกหรือเปล่าคะ
เข้าถึงลูกค้ากว่า โปรโมทร้านฟรีด้วย SMS สั่งได้ สะดวกกว่าลูกค้าใช้ TruePoint แลกส่วนลดมากมาย เปลี่ยนร้านคุณ
ซื้อซิมมือถือหน่อย
ให้เป็นร้านติดปีก สั่งสินค้าพร้อมส่งในราคาพิเศษ คุ้มกว่าใช้ TruePoint ลดราคาหรือแลกซื้อสินค้าได้ฟรี
เจ๊จง มาติดปีก
เจ๊ติดปีกตั้งนานแล้วจ้า
สมัครเป็นร้านติดปีกวันนี้ เพิ่มยอดขายให้ดีกว่า เพิ่มรายได้ให้มากขึ้น พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ที่ช่วยให้ร้านคุณประหยัดได้ยิ่งกว่าเดิม เปลี่ยนร้านคุณให้เป็นร้านในดวงใจของทุกคน
ร้านไหนยังไม่ติด รีบเลย
แล้วมาสร้างเศรษฐกิจไทยให้มีปีกที่มั่นคงไปด้วยกัน
ร้านค้ายุคนี้ไม่ติดปีกไม่ได้แล้ว True Smart Merchant สมัครเลย
สนใจสมัครสแกนที่ QR Code นี้ หรือ Line @True Smart Merchant
ร้านติดปีกขายดีติดใจ